ต่อจากคลิปที่แล้วนะคะ ออมก็มานั่งพักค่ะ ตากล้องก็แซวนะคะว่าสีเสื้อกับสีรถเนี่ยเหมือนกันมาก <laughs> ก็เลยขำค่ะ เอาละค่ะ แล้วก็ออมจะไปตามล่าหาหมึกไข่ทอดนะคะ ตามภาพนี้เลยค่ะ ต้องขออนุญาตเพจขอนแก่นแดกไรดีด้วยนะคะ ของที่ออมได้มาก่อนหน้านี้ก็คือมีแคบหมูค่ะ เจ้าเก่ากับเจ้าใหม่นั่นเองค่ะ ฝากเป็นกำลังใจให้ออมด้วยนะคะ ว่าออมจะหาของกินอะไรหรือของแปลกๆอะไรที่งานใหม่นี้ไปรับชมได้เลยค่ะ
Anyone หนอนไม้ไผ่ใช่ไหม อ้าว
อ๋อขนมถ้วย
จะร้องไห้ไม่ได้ของกิน <laughs> เดินเป็นชั่วโมง เฮ้ยน้องจะไม่ตกลงมาหรอ
มันไม่กระโดดลงมาเหรอ
นั่นสิ หนูเคยปั้นนะ
กินได้ไหม
กินได้คนเดียว เฮ้ยน่ากินนะ
เสียงเด็ก
ลูกค้าคะขอมาที่ฟรีเลยนะจ๊ะ เอาอะไรคะถุงนะคะโอเคค่ะ
แหลม
ได้นะจะปิ้งเอาไปเขาปิดไฟเหรอ
อะไรนะ
มีเนื้อด้วยนะอยากลอง
ไงสภาพ
ไม่ไหวแล้ว ฮอตคนเยอะเหมือนแบบ ต้องเบียดกัน มีหมึกสดหมึกช็อตด้วย
ไหน
เฮ้ยแต่ไม่ยังไม่ก็อยากกินนะแต่ว่า นี่ขอไว้ก่อน
ลอกเลียนแบบนะครับ สีสันอาจจะเหมือนกันแต่รสชาติและความอร่อยต่างกันครับ
ต้องแยกน้ำจิ้มนะ เดี๋ยวมันไม่กรอบ
มีเงินสดไหมจะได้จ่าย
นี่เหรอ
3 บาทครับไม้ละ3 บาทมาลองชิมกันได้นะครับชิมฟรีครับเรากล้าท้าให้คุณลองไม่อร่อยยินดีคืนเงินไม้ละ3 บาทครับลูกชิ้นหมูเมืองกระบี่ไม้ละ3 บาทอร่อยสะอาดปราศจากสารบอแรกชิมความอร่อยกับลูกชิ้นหมูเมืองกระบี่อร่อยสะอาดปราศจากสารบอแรกผลิตด้วยเครื่องจักรที่ทันสมัยจากโรงงานที่ได้มาตรฐานและคงความอร่อยมายาวนานกว่า 20 ปีนะครับเจ้าแรกในประเทศครับลูกชิ้นหมูเมืองกระบี่ลูกชิ้นหมูแท้ 100% และลูกชิ้นปลา 100% อร่อยสะอาดปราศจากสารบอแรกเราขายเพียงไม้ละ3 บาทครับไม้ละ3 บาทมาลองชิมกันได้นะครับชิมฟรีครับเรากล้าท้าให้คุณลอง มีทั้งลูกชิ้นหมูแท้ 100% และลูกชิ้นปลา 100% ชิมฟรีครับเราให้คุณชิมฟรีครับถูกอกถูกใจแล้วก็ซื้อหากันไปครับไม้ละ3
มาชิมข้างนอก
บาทครับลูกชิ้นหมูเมืองกระบี่ ไม้ละ 3 บาท เราขายเพียงไม้ละ 3 บาทครับไม้ละ 3 บาท
ก็มากินข้างนอกไหม มันร้อน
ลูกชิ้นหมูเมืองกระบี่ลูกชิ้นหมูแท้ 100% และลูกชิ้นปลา 100% อร่อยสะอาดปราศจากสารบอแรกเราขายเพียงไม้ละ
ร้อน
3 บาทครับไม้ละ 3 บาทมาลองชิมกันได้นะครับชิมฟรีครับเรากล้าท้าให้คุณลองไม่อร่อยยินดีคืนเงินไม้ละ 3 บาทครับลูกชิ้นหมูเมืองกระบี่ไม้ละ
เบาๆตาย
3 บาทอร่อยสะอาดปราศจากสารบอแรกเชิญเลยนะครับท่านที่เดินผ่านไปมาเชิญแวะมาลองชิมกันก่อนนะครับลูกชิ้นหมูเมืองกระบี่มีทั้งลูกชิ้นหมูแท้
ร้อนๆเลย
100% และลูกชิ้นปลา 100% ชิมฟรีครับเราให้คุณชิมฟรีครับถูกอกถูกใจแล้วค่อยซื้อหากันไปครับไม้ละ 3 บาทครับลูกชิ้นหมูเมืองกระบี่ไม้ละ 3 บาทเราขายเพียงไม้ละ
ยืนกินเลยได้ไหม แบบยืนชิมชิม
3 บาทครับไม้ละ 3บาท
เอาเหรอ
หรือท่านสนใจเป็นแฟรนไชส์ก็ติดต่อหรือสอบถามได้ที่คุณหนึ่งนะครับโทร 0987613202 0987613202 ครับมีจำหน่ายพร้อมกันแล้วทั่วประเทศนะครับโปรดระวังของปลอมลอกเลียนแบบนะครับสีสันอาจจะเหมือนกันแต่รสชาติและความอร่อย
กับราคาโปรโมชั่นเพิ่มเติมค่ะ ส่วนนี้เลยนะคะที่เราเอามาโชว์กันก็จะเป็นตู้แช่เครื่องดื่มหนึ่งประตูนะคะจากทางแบรนด์ไทโอ
หมึกไข่ค่ะ แม่เอาอันนี้แทน
ด้านหน้าเป็นกระจกนิรภัยสองชั้นค่ะเก็บความเย็นได้ดีมากยิ่งขึ้นและก็แข็งแรงทนทานรับประกันคอมเพรสเซอร์ 5 ปีอะไหล่อีก
70 บาท
3 ปีนะคะและก็เป็นระบบ low frost ไม่มีน้ำแข็งตกไม่ต้องกดละลายน้ำแข็งค่ะป้องกันเชื้อแบคทีเรียต่างๆได้นะคะทางด้านโน้นก็จะเป็นตู้แช่เครื่องดื่มหนึ่งประตูนั่นเองเอามาดูนะคะฝั่งทางด้านนี้กันบ้างใครที่บอกว่าอยากจะได้ค่ะเป็น
ทดแทน เอาไหนดี เอาหนึ่งเนาะ
เครื่องซักผ้าอัตโนมัติฝาบนที่มาพร้อมกับความสะดวกสบายนะคะเพราะตอนนี้เขาจะทำการซักล้างและ
ก็ได้
อันนี้เท่าไหร่คะ
ก็ทำหมาดให้กับคุณลูกค้าเรียบร้อยเลยก็จะให้คุณลูกค้าประหยัดเวลาเอาไปทำงานบ้านอย่างอื่นได้นะคะนอกจากนี้ยังสามารถปรับโหมดต่างๆนะคะให้เหมาะกับการซักผ้าของคุณลูกค้าแต่ละครั้งได้จะเป็นการปรับโหมดนะคะซักผ้าด่วนค่ะซักผ้าสกปรกมากนะคะผ้าโลกรัมนะคะตัวนี้ก็ดีไซน์ออกแบบมาสวยงามทันสมัยมากๆนะคะและก็ยังมีค่ะอีกหนึ่งแบรนด์ชั้นนำจากทางให้แต่ละตัวแต่ละแบรนด์กันได้วันนี้ค่ะเรามีทีมงานที่ดูแลกันอยู่ภายในตัวประชาชนหนึ่ง
เอาไม้หนึ่งค่ะ เอาถอดแมส
เดี๋ยวเปลี่ยนแบตจะหมดแล้ว
ใบเท่านั้นนะคะไม่ต้องมีเงินดาวน์นะคะก็สามารถผ่อนสบายๆกันได้มีเป็นบริการจัดส่งมีเป็นบริการติดตั้งหรือ
โอ้ย ดูสภาพ นึกว่าไปออกกำลังกายมา
สภาพตอนมากับตอนกลับนี่
ที่ไหนที่ติดออฟฟิศนะคะก็สามารถผ่อนกับ
อือฮึ
อุ้ย
ทางสยาม